สำหรับคู่ไหนนะคะที่ต้องการเข้าไปพบกับคุณหมอมีบุตรยากเพื่อต้องการตรวจ check up ของทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอยากจะทราบว่าควรจะไปช่วงเวลาไหนช่วงไหนของรอบเดือนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปครั้งเดียวแล้วได้ตรวจทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายได้ตรวจทั้งมดลูกและรังไข่ควรจะไปวันไหนของรอบเดือนดีนะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ หัวข้อวันนี้ค่ะสำหรับแม่ๆที่มีบุตรยากนะคะสำหรับคู่ไหนนะคะที่ต้องการเข้าไปพบกับคุณหมอมีบุตรยากเพื่อต้องการตรวจ check up ของทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอยากจะทราบว่าควรจะไปช่วงเวลาไหนช่วงไหนของรอบเดือนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปครั้งเดียวแล้วได้ตรวจทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายได้ตรวจทั้งมดลูกและรังไข่ควรจะไปวันไหนของรอบเดือนดีนะเอาละค่ะสำหรับคู่ของเรานะคะที่มีลูกยากนะคะเราจะนับกันว่าเรามีลูกยากเนี่ยหมายความว่ามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วยังไม่ท้องอันนี้เราจัดเข้าข่ายผู้มีบุตรยากนะคะควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเช็คทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะหรือถ้าเรามีปัญหามากอาจจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูกหรือการทำ ICSI หรือเด็กหลอดแก้วแทนการท้องธรรมชาตินะคะเอาละค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่มีคำถามว่าแล้วเราจะไปพบหมอผู้มีบุตรยากช่วงเวลาไหนดีคะครูก้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มจากตอนไหนดีตั้งใจฟังค่ะเราจะเริ่มกันในช่วงที่เรามีประจำเดือนค่ะเราควรจะไปพบหมอมีบุตรยากครูก้อยขอย้ำนะคะไปพบคุณหมอมีบุตรยากไปที่คลินิกผู้มีบุตรยากหรือโรงพยาบาลที่มีคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะนะคะไม่ได้ไปหาคุณหมอในด้านของสูตินารีแพทย์ทั่วไปนะคะหรือว่านารีเวชทั่วไปไม่ใช่นะคะและควรจะไปในวันที่ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนนะคะหรือมีประจำเดือนในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกให้ไปช่วงนั้นนะคะและให้จับมือคุณพ่อไปด้วยเพราะฉะนั้นตั้งใจคุยกันดีๆว่าฉันจะมีประจำเดือนมาในวันนี้นะให้คุณพ่องดหลั่งนะคะก่อนวันที่เราจะไปพบคุณหมอเนี่ยประมาณ สามถึงห้า วันอันนี้ในฝั่งของสามีนะคะเพราะว่าฝ่ายชายเวลาเราไปพบหมอแล้วเราจะต้องตรวจสเปิร์มคือเวลาเราไปพบหมอผู้มีบุตรยากเราไม่อยากเสียเวลาค่ะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางสองในเรื่องของสถานการณ์โควิดเราไม่อยากออกจากบ้านบ่อยๆเพื่อลดความเสี่ยงเราอยากไปครั้งเดียวแล้วได้ตรวจทั้งหญิงได้ตรวจทั้งชายไปเลยได้ตรวจมากที่สุดในการไปครั้งเดียวไม่ใช่แค่การพูดคุยหรือว่าการปรึกษานะคะในช่วงที่เรามีประจำเดือนมาวันแรกประมาณ หนึ่งถึงสาม วันแรกเนี่ยคุณหมอตรวจอะไรได้บ้างคะหนึ่งค่ะคุณหมอจะอัลตราซาวด์ตรวจรังไข่ได้ค่ะเราจะสามารถดูไข่ตั้งต้นของเราได้เลยนะคะว่าในรอบนั้นเนี่ยเรามีไข่ตั้งต้นเนี่ยอยู่ในรังไข่ข้างซ้ายและรังไข่ข้างขวาเนี่ยอย่างละกี่ฟองเราจัดเป็นผู้หญิงที่มีไข่มากหรือไข่น้อย ก็จะตรวจกันในช่วงที่เรามีประจำเดือนนั่นแหละค่ะ สองนะคะ นอกจากเราจะอัลตราซาวด์ดูฟองไข่ตั้งต้น แล้วก็ดูสภาพรังไข่เบื้องต้นแล้วว่าเออมีไม่มีช็อกโกแลตซิสนะ ไม่ได้มีลักษณะเป็นภาวะถุงน้ำในรังไข่หรือเป็น พี ซี โอ เอส นะ มีไข่น้อยมีไข่มากกี่ฟองนะอ่ะเราจะรู้กันในวันที่เรามีประจำเดือนมาวันแรก สอง ฝั่งผู้หญิงค่ะสามารถที่จะเจาะเลือดเพื่อเช็คฮอร์โมนต่างๆได้นะคะ ในช่วงที่เรามีประจำเดือนมาวันแรก หนึ่งถึงสาม วันแต่ถ้าเราไปหลังจากช่วงที่มีประจำเดือนก็จะไม่สามารถตรวจเช็คฮอร์โมนเหล่านี้ได้นะคะครูก็ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนอะไรบ้างคะที่จะต้องตรวจในช่วงมีประจำเดือน หนึ่ง ค่ะคือฮอร์โมน แอล เอช ฮอร์โมน แอล เอช ก็คือฮอร์โมนที่เป็นตัวบ่งบอกถึงไข่ตกค่ะ ผู้หญิงที่มีฮอร์โมน แอล เอช ไม่ปกติก็จะมีผลต่ออัตราการตกไข่นะคะ สอง ก็คือฮอร์โมน เอฟ เอส เอช นะคะ Follicle Stimulating Hormone ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนประเมินรังไข่ค่ะว่าคุณผู้หญิงรังไข่เสื่อมก่อนวัยหรือไม่ ก็จะต้องตรวจในช่วงมีประจำเดือนนี่แหละค่ะ สาม นะคะ นั่นก็คือฮอร์โมนเอสตราไดออลนะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่าเอสโตรเจนนะ ทางการแพทย์ตัวย่อคือ อี สอง ค่ะ ก็จะต้องตรวจในช่วงมีประจำเดือนเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือฮอร์โมนที่แสดงแห่งความเป็นเพศหญิงนะคะ ฮอร์โมนที่จะช่วยทำให้มีการกระตุ้นไข่แล้วไข่มีการเจริญเติบโตนะคะ ฮอร์โมนที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ไข่สุกนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้ก็ต้องตรวจในช่วงมีประจำเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนฮอร์โมนตัวอื่นๆนะคะ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจในช่วงมีประจำเดือนเช่นฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช นะคะ เป็นฮอร์โมนบอกไข่ตั้งต้นค่ะ นอกจากคุณหมอจะอัลตราซาวด์ดูฟองไข่ในช่วงที่เรามีประจำเดือนเป็นการนับกับตานะคะ โดยการอัลตราซาวด์ผ่านช่องคลอดว่าคุณแม่มีไข่อยู่ในรังไข่ทั้งสองข้างรวมกี่ใบ อันนี้คือเป็นการประเมินโดยการนับ แต่ถ้าการประเมินโดยใช้การเจาะฮอร์โมนร่วมด้วยเนี่ยคุณหมอจะเจาะฮอร์โมนตัวที่ชื่อว่า เอ เอ็ม เอช ค่ะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจช่วงมีประจำเดือนนะคะ แต่ช่วงมีประจำเดือนก็ตรวจได้ เพราะฉะนั้นครูก้อยก็เลยบอกว่าให้ไปช่วงมีประจำเดือนเถอะ เพราะมันตรวจได้ทุกตัวค่ะ ฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช ก็ตรวจได้ค่ะ แม่จะประเมินคร่าวๆรู้เลยค่ะว่าเราเป็นคนที่มีไข่ตั้งต้นมากหรือน้อย ถ้าฮอร์โมนตัวนี้ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เราก็มักจะเป็นคนที่มีไข่น้อยค่ะ ถ้าเรามีฮอร์โมนมากกว่า หนึ่งจุดห้า เราก็จะเป็นคนที่มีไข่โอเคอยู่นะคะ ถ้ามี เอ เอ็ม เอช ประมาณ สอง เอ เอ็ม เอช ประมาณ สาม อันนี้ก็เป็นคนไข่เยอะเลยค่ะ ก็ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ใบ ยี่สิบห้า ใบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยในเรื่องของฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช กันอีกคลิปหนึ่งดีไหมคะ ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องตรวจช่วงมีประจำเดือนนะคะ เช่นฮอร์โมนไทรอยด์ ที เอส เอช แบบนี้ละค่ะ ไม่จำเป็นต้องตรวจช่วงมีประจำเดือน แต่ช่วงมีประจำเดือนก็ตรวจได้ เพราะฉะนั้นไปในช่วงมีประจำเดือนแล้ว request ตรวจฮอร์โมนทุกตัวไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการประเมินว่าเรามีลูกยากมากน้อยแค่ไหน ผู้หญิงของเราเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพของรังไข่นะคะ ว่าทำงานปกติไหมจำนวนฟองไข่ คุณภาพของเซลล์ไข่นะคะ รวมถึงมดลูกมีผลต่อการตั้งครรภ์นะคะ และสเปิร์มของสามีก็มีผลต่ออัตราการปฏิสนธิค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตรวจแค่รังไข่ เราไม่ได้ตรวจแค่มดลูกอย่างเดียวนะคะ เราต้องตรวจฮอร์โมนตามที่ครูก้อยบอกด้วยค่ะ อ้าวครูก้อยแล้วมดลูกล่ะคะวันที่มีประจำเดือนคุณหมอจะตรวจมดลูกได้หรือไม่คะตอบว่าการตรวจมดลูกในช่วงมีประจำเดือนเราไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าแม่เป็นคนที่มีผนังมดลูกหนาหรือบางนะคะแต่คุณหมอจะดูได้แค่คร่าวๆคือดูสรีระรูปพรรณสันฐานว่ามดลูกไม่ได้เล็กเกินไปมดลูกไม่ได้โตเกินไปไม่ได้มีเนื้องอกที่โพรงมดลูกอย่างนี้ดูได้แค่นี้นะคะแต่ถ้าอยากจะดูว่าเราเป็นคนที่ผนังมดลูกมีปัญหาหรือเปล่ายังไงก็ต้องกลับมาตรวจอีกหนึ่งรอบค่ะนั่นก็คือตรวจในช่วงไข่ตกค่ะคือในช่วงที่มีประจำเดือนมาแล้วประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันเราจะเรียกว่า Day สิบสี่ ของรอบเดือนถ้านับวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกเป็น Day หนึ่ง เราจะมาตรวจผนังมดลูกในช่วง Day สิบสี่ ของรอบเดือนเพราะฉะนั้นคุณแม่อาจจะมาประมาณ Day สิบสอง Day สิบสาม Day สิบสี่ ก็จะมาตรวจผนังมดลูกได้ว่าเป็นคนผนังมดลูกบางหรือไม่เพราะถ้าเรามาตรวจผนังมดลูกในช่วงที่เรามีประจำเดือนแน่นอนค่ะเลือดประจำเดือนมันกำลังออกนะคะเลือดประจำเดือนมันกำลังถูกขับทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นความหนาของมดลูกมันก็จะต้องลดลงอยู่แล้วถ้าเราตรวจในช่วงนั้นผนังมดลูกของเราก็ต้องบางทุกคนอยู่แล้วค่ะเราจึงประเมินไม่ได้นะคะว่าเราเป็นคนผนังมดลูกบางแต่ถ้าในช่วง Day สิบสี่ ของรอบเดือนเป็นช่วงเวลาที่ไข่ตกถ้าช่วงที่ไข่ตกแล้วคุณผนังมดลูกบางเนี่ยไม่ถึงเจ็ดมิลไม่ถึงแปดมิลอันนี้ถือว่าผนังมดลูกบางก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผนังมดลูกอาจจะต้องมาโฟกัสในเรื่องของการบำรุงผนังมดลูกที่มากขึ้นค่ะเอาละค่ะเมื่อเราตรวจรังไข่ตรวจฮอร์โมนตรวจฟองไข่ผู้ชายตรวจสเปิร์มเรียบร้อยแล้วในวันที่ผู้หญิงมีประจำเดือนประมาณวันที่ หนึ่งถึงสาม นะคะก็จะเป็นการประเมินคร่าวๆได้แล้วค่ะว่าเราจะไปต่ออย่างไรเราจะปล่อยท้องธรรมชาติหรือจะเข้าสู่กระบวนการการฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูก IUI หรืออาจจะต้องทำเด็กหลอดแก้ว ICSI เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลตรวจวันนั้นละค่ะถ้าผู้ชายมีปัญหาค่อนข้างมากในเรื่องของสเปิร์มในเรื่องของรูปร่างสเปิร์มผิดปกติจำนวนการวิ่งว่ายที่ตกเกณฑ์มากเกินไปการปล่อยธรรมชาติและการ IUI ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบอาจจะต้องทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI เลยคุณแม่ก็เช่นเดียวกันค่ะหากประเมินดูแล้วไข่น้อยมากจริงๆนะไม่ค่อยมีไข่เท่าไหร่รังไข่ก็เริ่มเสื่อมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าประกอบกับอายุฝ่ายหญิงก็ค่อนข้างมากคุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้คุณแม่กระโดดไปทำเด็กหลอดแก้วเลยแทนที่จะเสียเวลาฉีดเชื้อ IUI อยู่หลายๆรอบนะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าผลตรวจณวันนั้นมันเป็นอย่างไรหากผลตรวจวันนั้นนะคะคุณแม่ฮอร์โมนตั้งต้นปกติดีมีไข่อยู่ในรังไข่โอเคสเปิร์มของสามีอาจจะได้อยู่นะในช่วงนั้นคุณหมออาจจะให้คุณแม่รับยากระตุ้นไข่มาเลยแล้วก็สามารถเริ่มกระบวนการได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ IUI หรือกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเพราะทุกกระบวนการจะเริ่มในช่วงมีประจำเดือนค่ะถ้าเป็น IUI ก็อาจจะเริ่มกินยากระตุ้นไข่เลยหลังจากที่ไปตรวจคืนนั้นก็อาจจะกินยากระตุ้นไข่เลยหรือคนที่ประเมินว่าถูกทำเด็กหลอดแก้วคืนนั้นก็อาจจะได้รับยามาฉีดกระตุ้นไข่ที่หน้าท้องเลยอย่างนี้เป็นต้นค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคู่สมรสนะคะที่ต้องการไปปรึกษาแพทย์หรือไป check up ร่างกายในเรื่องของมีบุตรยากเพื่อเตรียมตัววางแผนครอบครัวจะไปวันไหนดีนะครูก้อยก็สรุปให้เลยค่ะไปในช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน ห หนึ่งถึงสาม วันแรก โดยที่ผู้ชายต้องงดหลั่งมา สามถึงห้า วันด้วยนะคะ ไปแล้วก็เป็นการตรวจแพ็คคู่เลยค่ะ ก็จะได้ตรวจหมดเลยค่ะ ทั้งรังไข่ ทั้งฮอร์โมน และก็ทั้งสเปิร์มของผู้ชาย ส่วนในเรื่องของการตรวจมดลูกยังไงก็ต้องมาอีกรอบในช่วง Day สิบสี่ ของรอบเดือน คือช่วงวันไข่ตกค่ะ และอย่าลืมติดตามคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากได้ที่ baby and mom dot co dot th ทุกช่องทางตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย